คนเล่นเนี่ยเขาจะรู้กันนะคะ ระบบไฟเดิมหน้าทองขาวนะคะ โอ้โห เสียงรอบเดินเบาดีมากเลยค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้าน Wut Nonburi อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยน้องหวานมีเจ้าตัว Honda CB 125S ปี 1976 มาให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะคะ รถคันนี้เนี่ยเอกสารครบ ทะเบียนแท้ โอนขนส่ง ภาษีขาดต่อ 1 ปีนะคะทำมาจากสำนักดันย่านบางกรวยค่ะ คนเล่นเนี่ยเขาจะรู้กันนะคะ แล้วก็ดูค่ะ
Wow.
มาไล่ไปทีละระดับกันดีกว่า อันแรกเลยเนี่ยดูบังโคลนหน้าค่ะ ใหม่กิฟเงามากค่ะ แล้วก็ระบบไฟติดครบนะคะ ไฟหน้า ไฟเลี้ยว ด้านซ้ายด้านขวาหน้าหลังนะคะ ระบบไฟเดิมหน้าทองขาวนะคะ นี่ แล้วก็มาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นท่อนะคะ มีสนิมขึ้นนะคะ นี่ก็ตามอายุการใช้งานนะคะ แต่ว่าน้องหวานบอกเลยว่าโดยรวมรถสภาพเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็สวยมากๆนะคะ ไมล์และวัดรอบใช้งานได้ตามปกตินะคะ โอ้โห เสียงรอบเดินเบาดีมากเลยค่ะพี่ๆ ขออนุญาตบีบแตรค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยน้องหวานมาให้ในราคาเพียง 57,900 บาท ราคานี้ไม่รวมส่งนะคะ และถ้าพี่ๆ คนไหนสนใจเนี่ยสามารถติดต่อตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เบอร์ add ไลน์นะคะเป็น 0922613231 สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ